ป่าหลังบ้านเนี่ยจะเน้นใส่ใบไม้ที่ตัดลงมานะคะทับถมเป็นปุ๋ย ดินดำดีแต่เครื่องเดียวพอมันพอจับอันนี้อันนั้นก็อยากเฮ็ดพอจับอันนั้นอันนั้นก็อยากเฮ็ดจังซี่แหมค่ะมันคือต้นผักกระเดา พอมันใหญ่แล้วปุ๊บมันก็ปกคลุมหมู่เลยค่ะ แดดส่องบ่ถึงต้นไม้ต้นอื่นก็บ่ใหญ่ ก็เลยจำเป็นต้องมาแดดเริ่มส่องแล้วค่ะ สังเกตเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพอเฮาปรับแต่งต้นไม้แหน่นิดหน่อย ก็จะมีแดดส่องลงมานะก็จะเขาจะได้สังเคราะห์แสงเนาะต้นไม้น่ะ ป่าหลังบ้านเนี่ยจะเน้นใส่ใบไม้ที่ตัดลงมานะคะทับถมเป็นปุ๋ย ดินดำดีเลยมาตัดสินใจว่าเฮามาฮ้อนต้นผักกระเดาลงจักหน่อยเนาะค่ะ มานอนบ้านทุ่งนาแต่หมู่บ้านนี้แล้วค่ะ มาถึงประมาณ2 ทุ่ม มันก็บ่ไกลจากบ้านเมืองที่อยู่เนาะค่ะ ประมาณ20กิโลยานางแล้วก็ผักเกษตร แก่ผักเกษตรอ่อนก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้นะคะ ทับถมได้หลายปีแล้วค่ะ เก็บเป็นปุ๋ยได้เลยเฮาบ่ต้องไปกวาดมีตั้งแต่แบบเจ้าของเป็นคนฮักต้นไม้เนาะค่ะสิบ่ค่อยตัดต้นไม้มักง่าย อันนี้10 ปีแล้วเด้ค่ะนี่ค่อยมาตัด <laughs> ก็เลยอ้าวบ่เป็นหยังตัดมีตั้งแต่แบบเจ้าของเป็นคนฮักต้นไม้เนาะค่ะสิบ่ค่อยตัดต้นไม้มักง่าย อันนี้10 ปีแล้วเด้ค่ะนี่ค่อยมาตัด <laughs> ก็เลยอ้าวบ่เป็นหยังแต่นางค่ะก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ เพราะว่าพอเฮาห่านต้นผักกระเดาลงแน่แล้วมันก็จะมีเลยมาตัดสินใจว่าเฮามาฮ้อนต้นผักกระเดาลงจักหน่อยเนาะค่ะ ลงมาแล้วแสงแดดมันส่องค่ะต้นไม้ก็สิได้งาม อันนี้ก็จะเป็นผักเกษตรแล้วก็เป็นยาเฮาจะปฏิเสธบ่ได้เลยว่ามันจะมียุง เพราะฉะนั้นเฮาก็จัดการทำให้มันมีควันนะคะเพราะไล่ยุงไปได้นี่ยานางแล้วก็ผักเกษตร แก่ผักเกษตรอ่อนก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้ปรับตัดต้นผักแล้วก็มื้ออื่นจะเฮ็ดอีกจักหน่อยค่อยจะกลับไปบ้านในเมืองเนาะค่ะก็คิดว่าจะเฮ็ดแบบนั้นมาอยู่บ้านนาบ้านสวนก็สไตล์ก็นี่แหละค่ะ อันมักทันก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ต้นนั้นอีกต้นหนึงก็ต้นผักติ้วจังซี่ค่ะผักหวานป่าจังซี่ก็บ่ใหญ่หรือเขียบเนาะค่ะเขียบหนังบักเขียบข้าวก่ำก็มีบักนาวมีบักละมุดนะคะ ที่จ่งไว้อยากให้เพิ่นใหญ่ยานางค่ะก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ เพราะว่าพอเฮาห่านต้นผักกระเดาลงแน่แล้วมันก็จะมีดีค่ะ แต่มันสิมีปัญหาก็คือแสงแดดมันบ่ส่องลงมาเฮ็ดให้ต้นไม้บ่ใหญ่เนาะค่ะอย่างเช่นต้นบักละมุดก็บ่ใหญ่ต้นมะเขียบก็บ่ใหญ่ต้นมีตั้งแต่แบบเจ้าของเป็นคนฮักต้นไม้เนาะค่ะสิบ่ค่อยตัดต้นไม้มักง่าย อันนี้10 ปีแล้วเด้ค่ะนี่ค่อยมาตัด ก็เลยเอ้าบ่เป็นหยัง ย่านางค่ะ ก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ เพราะว่าพอเฮาฮานต้นผักกะเดาลงแหน่แล้ว มันก็จะมี เฮาจะปฏิเสธบ่ได้เลยว่ามันจะมียุง เพราะฉะนั้นเฮาก็จัดการทำให้มันมีควันนะคะ เพราะไล่ยุงไปได้หมดนี่ ย่านางแล้วก็ผักกระเฉดแก่ ผักกระเฉดอ่อน ก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้ อันหมากทันก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ต้นนั้น อีกต้นหนึ่งก็ต้นผักติ้วจั่งซี้ค่ะ ผักหวานป่าจั่งซี้ก็บ่ใหญ่ มีตั้งแต่แบบเจ้าของเป็นคนฮักต้นไม้เนาะค่ะ สิบ่ค่อยตัดต้นไม้มักง่าย อันนี้ 10 ปีแล้วเด้ค่ะนี่ ค่อยมาตัด <laughs> ก็เลย เอ้า บ่เป็นหยัง ตัดออกนะคะ ส่วนต้นใดที่เฮาคิดว่ามันบ่มีประโยชน์ เฮาก็ตัดออกค่ะ จ่งไว้แต่ต้นที่เป็นผลไม้ ไว้ให้เฮากินแหน่ ก็มีบักเขียบเนาะค่ะ บักเขียบหนัง บักเขียบข้าวก่ำ ก็มีบักนาว มีบักละมุดนะคะ ที่จ่งไว้อยากให้เพิ่นใหญ่ สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนี่ปลูกต้นไม้ผสมผสานกันหลายหลายอย่างค่ะ แล้วบัดนี้ต้นที่มันใหญ่เร็วที่สุดนี่ ย่านางแล้วก็ผักกระเฉดแก่ ผักกระเฉดอ่อน ก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้ แล้วก็เก็บต้นไม้น้อยๆ อยู่ข้างล่างเนี่ย ที่มันจะเป็นหม่องเพาะยุงลายเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านนาบ้านสวนนี่ก็ลามไปเลย มันก็เลยเป็นแบบเฮ็ดบ่ได้ตามที่เป้าหมายที่วางไว้ ก็เลยได้ครึ่งหนึ่ง เอา บ่เป็นหยัง ได้ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง ป่าหลังบ้านเนี่ยจะเน้นใส่ใบไม้ที่ตัดลงมานะคะ ทับถมเป็นปุ๋ย ดินดำดี แล้วก็เก็บต้นไม้น้อยๆ อยู่ข้างล่างเนี่ย ที่มันจะเป็นหม่องเพาะยุงลายเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านนาบ้านสวนนี่กะเดาออกจักหน่อย ช่วงที่ตัดผักกะเดาออกเนาะค่ะ เฮาก็มาเล็มต้นไม้น้อยๆ แน่ๆ อยู่แถวนี้ออก จริงๆ แล้วสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนี่ปลูกต้นไม้ผสมผสานกันหลายหลายอย่างค่ะ แล้วบัดนี้ต้นที่มันใหญ่เร็วที่สุดกิโล มาฮอดบัดนี้ยามคืนก็คิดไปแล้วค่ะว่า ตื่นเช้ามาสิเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้ตั้งใจไว้แล้วค่ะ ว่าจะทำความสะอาด แดดเริ่มส่องแล้วค่ะ สังเกตเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอเฮาปรับแต่งต้นไม้แหน่นิดหน่อย ก็จะมีแดดส่องลงมานะ เขาจะได้สังเคราะห์แสงเนาะ ต้นไม้น่ะ ในตู้ เห็นน้อยๆ นี่ ทำมื้อเช้านี่ทำมาประมาณ 2 ชั่วโมงเด้ค่ะ บ่แล้ว ทำได้ครึ่งเดียว <laughs> เฮ็ดโล มาฮอดบัดนี้ยามคืนก็คิดไปแล้วค่ะว่า ตื่นเช้ามาสิเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้ตั้งใจไว้แล้วค่ะ ว่าจะทำความสะอาด แดดเริ่มส่องแล้วค่ะ สังเกตเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอเฮาปรับแต่งต้นไม้แหน่นิดหน่อย ก็จะมีแดดส่องลงมานะ เขาจะได้สังเคราะห์แสงเนาะ ต้นไม้น่ะ สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนี่ปลูกต้นไม้ผสมผสานกันหลายหลายอย่างค่ะ แล้วบัดนี้ต้นที่มันใหญ่เร็วที่สุดเลยมาตัดสินใจว่าเฮามาฮ่อนต้นผักกะเดาลงจักหน่อยเนาะค่ะ หม่องที่ทำความสะอาดน่ะเป็นจั่งใดแหน่ มันเป็นสมกับ <laughs> ตั้งใจไว้บ่ จริงๆก็สะอาดค่ะ สะอาดในระดับหนึ่งนะคะ ที่เห็นเนี่ยคือใบไม้นะ ย่านางแล้วก็ผักกระเฉดแก่ ผักกระเฉดอ่อน ก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้ มีตั้งแต่แบบเจ้าของเป็นคนฮักต้นไม้เนาะค่ะ สิบ่ค่อยตัดต้นไม้มักง่าย อันนี้ 10 ปีแล้วเด้ค่ะนี่ ค่อยมาตัด <laughs> ก็เลย อ้าว บ่เป็นหยัง ตัด แดดเริ่มส่องแล้วค่ะ สังเกตเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอเฮาปรับแต่งต้นไม้แหน่นิดหน่อย ก็จะมีแดดส่องลงมานะ เขาจะได้สังเคราะห์แสงเนาะ ต้นไม้น่ะ ออกนะคะ ส่วนต้นใดที่เฮาคิดว่ามันบ่มีประโยชน์ เฮาก็ตัดออกค่ะ จ่งไว้แต่ต้นที่เป็นผลไม้ ไว้ให้เฮากินแหน่ ก็มีบักแต่งตัวชิลๆสบาย ใส่แบบ มีหยังก็ใส่ไปเลย บ่ได้อิหยังหลาย เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเด้อค่ะว่า กะเดาออกจักหน่อย ช่วงที่ตัดผักกะเดาออกเนาะค่ะ เฮาก็มาเล็มต้นไม้น้อยๆแหน่ๆอยู่แถวนี้ออก จริงๆแล้ว อันหมากทันก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ต้นนั้น อีกต้นหนึ่งก็ต้นผักติ้วจั่งซี้ค่ะ ผักหวานป่าจั่งซี้ก็บ่ใหญ่นะคะ ทับถมได้หลายปีแล้วค่ะ เก็บเป็นปุ๋ยได้เลย เฮาบ่ต้องไปกวาดโล มาฮอดบัดนี้ยามคืนก็คิดไว้แล้วค่ะว่า ตื่นเช้ามาสิเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้ตั้งใจไว้แล้วค่ะ ว่าจะทำความสะอาด มีตั้งแต่แบบเจ้าของเป็นคนฮักต้นไม้เนาะค่ะ สิบ่ค่อยตัดต้นไม้มักง่าย อันนี้ 10 ปีแล้วเด้ค่ะนี่ ค่อยมาตัด <laughs> ก็เลย อ้าว บ่เป็นหยัง เลยมาตัดสินใจว่าเฮามาฮ่อนต้นผักกะเดาลงจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ย่านางแล้วก็ผักกระเฉดแก่ ผักกระเฉดอ่อน ก็สิได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องบ้านใกล้ อันหมากทันก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ต้นนั้น อีกต้นหนึ่งก็ต้นผักติ้วจั่งซี้ค่ะ ผักหวานป่าจั่งซี้ก็บ่ใหญ่นะคะ ทับถมได้หลายปีแล้วค่ะ เก็บเป็นปุ๋ยได้เลย เฮาบ่ต้องไปกวาด ก็ลามไปเลย มันก็เลยเป็นแบบเฮ็ดบ่ได้ตามที่เป้าหมายที่วางไว้ ก็เลยได้ครึ่งหนึ่ง เอา บ่เป็นหยัง ได้ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนี่ปลูกต้นไม้ผสมผสานกันหลายหลายอย่างค่ะ แล้วบัดนี้ต้นที่มันใหญ่เร็วที่สุดนะคะ ทับถมได้หลายปีแล้วค่ะ เก็บเป็นปุ๋ยได้เลย เฮาบ่ต้องไปกวาดลงมาแล้วแสงแดดมันส่องค่ะ ต้นไม้ก็สิได้งาม อันนี้ก็จะเป็นผักเกษตร แล้วก็เป็น ลงมาแล้วแสงแดดมันส่องค่ะ ต้นไม้ก็สิได้งาม อันนี้ก็จะเป็นผักเกษตร แล้วก็เป็นในตู้ เห็นน้อยๆนี่ ทำมื้อเช้านี่ทำมาประมาณ2 ชั่วโมงเด้ค่ะบ่แล้ว ทำได้ครึ่งเดียว <laughs> เฮ็ดกระเดาออกจักหน่อย ช่วงที่ตัดผักกระเดาออกเนาะค่ะเฮาก็มาเล็ม ต้นไม้น้อยๆแน่ๆอยู่แถวนี้ออก จริงๆแล้ว มานอนบ้านทุ่งนาแต่มื้อวานนี้แล้วค่ะมาถึงประมาณ2 ทุ่ม มันก็บ่ไกลจากบ้าน เมืองที่อยู่เนาะค่ะประมาณ20เลยมาตัดสินใจว่าเฮามาฮ้อนต้น ผักกระเดาลงจักหน่อยเนาะค่ะคือต้นผักกระเดา พอมันใหญ่แล้วปุ๊บมันก็